ความบันเทิงมาแล้วตอนนี้ โอ้ย บรรยากาศข้างหลังเนี่ยสวยมากนะครับ เป็นบรรยากาศคล้ายๆกับเมืองนอกเลย แล้วเจอกัน โชคดีจัง หล่นอยู่ที่รถ ถ้าหล่นที่อื่นนี่ซวยเลยเนี่ย สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับซีซั่นหนึ่ง อี พี สาม นะครับ เช่นเดิมนะครับ พาไปท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ในภาคใต้ เมื่อคืนได้กด จี พี เอส ดูเล่นๆนะฮะ เห็นแลนด์มาร์คสำคัญที่หนึ่งที่น่าสนใจ ชื่อว่าสระมรกต อำเภอบางกล่ำนะครับ จังหวัดสงขลานะฮะ อยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองเราออกจาก ตัวเมืองไป สิบหก กิโล ระหว่างนี้ก็เปิดกล้องมาคุยกับเพื่อนๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าความสวยงามของ สระมรกตจะเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสใช้ตัวจับกล้องตัวใหม่นะครับ ที่สั่งมาจาก eBay นะฮะ ก็ยี่ห้อ Dango Design นะครับ ทดลองใช้ดูเบื้องต้นเมื่อวานหนึ่งวัน ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการเดินทางนะครับ มันง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ คือ มันเป็นลักษณะแบบหนีบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนหมวกกันน็อกโดยที่ เราไม่ต้องเสียเวลาในการแกะตัวจับนะฮะ เราก็ดึงแล้วก็ออกมาได้เลย ก็อันนี้ผมติดไมค์ไว้ข้างในด้วยก็สะดวกง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ น้ำหนักก็โอเคนะฮะ โดยรวมชอบมากนะครับ ค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้ดีมากเลย มันจะมีอยู่ประมาณสี่สี สีที่หนึ่งก็เป็นสีส้ม สีที่สองสีแดง สีที่สามสีน้ำเงิน สีที่สี่สีดำเทานะครับ ผมเลือกสีดำเทา แต่ละสีก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปนะฮะ เช่นสีส้มก็ จะเป็นสีที่ วงการมอเตอร์ไซค์เอนดูโรก็จะค่อนข้างที่จะใช้กันเยอะนะฮะ เพราะว่าเวลาขี่ในป่ามันเวลามันตกเวลาอะไรเงี้ยหาได้ง่าย แต่โดยรวมแล้วตกยากนะครับ มันหนีบแน่นมาก สีที่สองก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะมันก็จะทำให้เราเด่นชัดเห็นชัด แต่ส่วนตัวผมชอบสีดำกับเทา เพราะว่ามันจะได้กลืนกับกล้องแล้วก็อุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง มันจะได้เข้ากันง่ายนะฮะทดลองใช้มาเมื่อวานหนึ่งวันนะครับก็โอเค วันนี้เดี๋ยวเราลองใช้กันอีกวันหนึ่งแต่โดยรวมนี่ชอบมากเลย มันสามารถเอามันหนีบ ติดกับตรงไหนก็ได้ครับติดกระเป๋าติดเสื้อติด ราวเหล็กหรืออะไรก็ได้ ง่ายดี เดี๋ยวเราก็ จะ รีวิวให้ดูอีกทีนะ ตอนนี้ก็เราก็จะไปสถานที่ท่องเที่ยวของเราก่อน ต้องเป็นทางเอนดูโรนิดหน่อยนะฮะ เราต้องเข้ามาในทางสวนยางนิดนึงนะฮะในทาง จี พี เอส เขาเขียน แหมวันนี้อากาศดีเลือกเดินทางตอนเช้าเพราะว่าทุกเย็นของที่หาดใหญ่ช่วงนี้ ฝนจะตกตอน เย็นทุกวันเลย เราต้องเลือกเดินทางมาช่วงเช้าซะก่อน ออกมาแล้วก็เจอคอนกรีตนิดนึงนะฮะ ก็จะเห็นความเป็นมรกตระหว่างทางก่อน เป็นทางคอนกรีตที่เขาทำใหม่นะฮะ นี่ไงขวามือแลนด์มาร์คที่เทศบาลเขาสร้างไว้ เข้าไปดูหน่อยได้ไหม ไม่มีคนอยู่แล้วก็ อันนี้ไง สระมรกต สระมรกตเอ่อสทอ อืมเป็นแลนด์มาร์ค สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอหาดใหญ่นะครับบางกล่ำ มาเก็บภาพหน่อย เขาบอกว่า จุดชมวิวแพลอยน้ำ สระมรกตบางกล่ำศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสงขลาหมู่สองตำบลบางกล่ำอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับ เป็นโป๊ะกลางน้ำนะฮะ เปิด อ่าเขียนแต่ไกลเลยว่าเปิด เป็นร้านคาเฟ่ที่ดีไซน์ได้เก๋ไก๋มาก หยุดทุกวันอังคาร กาแฟสด โอเคลองกินกาแฟแก้วหนึ่ง เปิดไหมครับ โอเค ไป อีกประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะ เราจะถึง แกรนด์แคนยอนเกาะนางคำ ทางเข้ามันก็จะเป็นลูกรังนิดนึงนะฮะ โอ้ คล้ายๆกับ ลาสเวกัสเลยนะ <laughs> แกรนด์แคนยอน ก็เหมือนกับเขาขุด หินขุดดินไป ทำ เหมืองทำถนนอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปดูใกล้ๆแล้วกัน เราวนดูก่อน โอ้สวยดี วิวธรรมชาติเหมือนกับยังอยู่เมืองนอกเลย วิวสวยนะฮะ เหมาะสำหรับการ ถ่ายภาพ วิวทิวทัศน์ ให้ผมเดาผมว่าน่าจะเป็นรถแมคโครเขาขูดขูดแล้วก็ ขายที่ดินกันนะครับ แล้วก็ที่ดินก็จะ ว่างเปล่า หายไป น่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่แกรนด์แคนยอนเกาะนางคำนะครับบรรยากาศข้างหลังนี่สวยมากนะครับเป็นบรรยากาศคล้ายๆกับเมืองนอกเลย เป็นเหมือนกับหินที่ก็ขุดกันไปขายหน้าหน้าดินสวยมาก ความบันเทิงมาแล้วตอนนี้ นุ่มหนูหลุด โอ้ย โอเค นี่ไง มันทำให้น้ำมันรั่ว ดีนะหล่นที่รถ ไม่งั้น หาย โอเค แม่ โชคดีจัง หล่นอยู่ที่รถ ถ้าหล่นที่อื่นนี่ซวยเลยเนี่ย ไป ไปกันต่อ รถคลาสสิกยังไงก็ไปต่อได้ เรียบร้อยนะฮะ ซ่อมเสร็จไปต่อกันได้นะฮะ ก็เมื่อสักครู่นี้ก็ <laughs> มีอาการน็อต สกรูนมหนูอ่ะ มันหลุดออกทำให้น้ำมันอ่ะ มันไหลตลอดออกทางคาร์บูเรเตอร์นะฮะ ก็สงสัยแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าทำไมขี่ขี่แล้ว slow แล้วมันดับ slow แล้วมันดับ เดี๋ยวลอง slow ดูนะ โอเคไม่ดับ แล้วก็ไม่ได้กลิ่นน้ำมัน แต่ก็ไม่ได้เอะใจ พอจังหวะเลี้ยวเข้า เมื่อกี้เราก้มไปดูที่ อ้าว น้ำมันมันรั่วนี่หว่า ก็เลยจอดรถดู โชคยังดีนะ ที่มัน ไอ้นมหนูเนี่ยมัน เป็นสกรูติดกับคาร์บูเรเตอร์ ไม่หล่นออกจากรถ ติดอยู่ที่เครื่อง รถคลาสสิก ยังไงก็ได้ไปต่อนะฮะ ก็ เป็นอารมณ์ เช่นเคยนะครับ การเดินทางต้องมีเรื่องราว ก็นี่คือความคลาสสิกของรถของ ดี อาร์ แปดร้อย นะฮะ เป็นคาร์บูเรเตอร์ ระบบมันค่อนข้างที่จะเก่า แต่ระบบคาบูเนี่ย มันมีเสน่ห์ของมันก็คือ ขออย่างเดียวให้มีน้ำมันไปได้รับรอง เห็นบรรยากาศเขียวๆแล้วไม่ได้ต้องเลี้ยวเข้าไปดู สมัยก่อนเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏนะ ก็จะมีอาจารย์เรียนภาควิชาศิลปะนะ อาจารย์ก็จะพามาวาดรูปต้นตาลเนี่ย ก็เลยชอบ จะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะ ไม่เคยมานานแล้ว สมัยเรียนมหาลัยใหม่ๆ อาจารย์ก็จะพามาวาดรูปพวกต้นตาลพวกเนี้ย อ่าสวยด้วย วิวสวย ขี่เข้าไปเรื่อยๆแล้วกัน ไปดูบรรยากาศข้างใน นี่บรรยากาศภายในนี้ก็จะเป็นต้นตาลหมดเลย สบายตามองแล้ว สบายตาแล้วก็สบายใจ โอ้วิวต้นตาลทั้งนั้นเลย สวยอ่ะ ก็จะมีนกหลากหลายชนิดนะที่จะเกาะอยู่ต้นข้าว แล้วก็ต้นตาล วิวสวยมาก เมื่อก่อนเนี่ยฮะนั่งวาดรูประหว่างอาจารย์ก็ให้มานั่งวาดบรรยากาศวิวต้นตาล เป็นภาพวาดสมัยก่อน ภาพวาดน่าจะเก็บไว้อยู่อีกนะ เดี๋ยวลองไปรื้อดู ขี่มอเตอร์ไซค์ไซส์เล็กก็จะเข้ามาได้ลึกกว่าเนี่ยครับ ข้อดีของมอเตอร์ไซค์ไซส์เล็ก เราก็จะ อยากจะแวะตรงไหนก็ก็แวะได้เลย feel อยากจอดตรงไหนจอดได้เลย วิวสวยมาก สองข้างทางเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะฮะ ถึงแกรนด์แคนยอนแล้วก็ต้องหา location ลงไป ถ่ายกับ วิวธรรมชาติแกรนด์แคนยอนเกาะใหญ่นะครับ ลองไปดูเลยว่าวิวเป็นแบบไหน โอ้โห อย่างกับฮอลลีวูดอีกแล้ว ยิ่งกว่าฮอลลีวูด เกาะใหญ่แกรนด์แคนยอน แล้วก็มีสระน้ำเด็กตรง ขวามือนะครับ เดี๋ยวเราจะจอดรถกันแป๊บหนึ่งนะ โทรศัพท์หาพี่เจก่อน สวัสดีเดี๋ยวนะพี่เจแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนอะเนี่ย
ใกล้แกรนด์แคนยอนเลย
อ๋อห้องพักชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวขี่แวะไปหา
แกงให้ เอ่อ บ้านสวนลุงวง
แชร์มาให้หน่อยดิ
อ่าเดี๋ยวพี่แชร์ให้
ตอนนี้ถึงถึงแกน
มันอยู่ติดถนนเลยทางที่ตรงมาแกรนด์แคนยอนนี่แหละ
อ่าอ่า
มามามา
โอเคแชร์มาให้หน่อย ครับ
ครับครับครับ
กินข้าวกินปลายังเนี่ย เฮ้ย adventure ครูมิว ยูทูบเบอร์
เมื่อกี้เห็นนั้นยัง
เห็นแล้ว
ตัว
ทำคอนเทนต์เหรอ
ใช่มันเป็นไอ้เสาชิงเปรตที่เขาทำ
เสร็จแล้ว
ยูทูบเบอร์ของเรานะคะมาถึงแล้ว
ถ่ายแล้วเมื่อกี้
ตายแล้ว
โอ้โห
adventure นะฮะ
สวยจังอ่ะ
<laughs>
นะคะมา
เพย์บอย
เยือน
นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน
เราเจอกันอีกทีหนึ่งที่สงขลา
สมิลา
สมิลาซีสปอร์ต รู้จัก ดี อาร์ หรือเปล่า เบรกอยู่ตรงไหน เอาทางเนี้ย
ยอดนี่ adventure จริงนะ
Adventure
เป็นมือเดียวเลยนะ
อย่าถามว่าเหนื่อยไหม แล้วก็อย่าถามว่าร้อนไหมโคตรร้อน ไปไปเจอเจอกัน ครับผม จบภารกิจ ในการเดินทางวันนี้นะ เอาแล้วน้ำมันหมดแล้วรถเรา ชิบหายแล้วน้ำมันหมด น้ำมันหมด โอ้ร้านของชำพอดี โชคดี ถือว่าโชคดี เออ สวัสดีครับ ถ้าจะหาเนี่ยคือน้ำมันไม่มีนะอ๋อมีนะไง สองขวด คุณแม่น้ำมันสองขวดเท่าไหร่ครับ
ขวดละสี่สิบห้าสองขวดเก้าสิบ
ครับผม คลาสสิก adventure ต้องน้ำมันหมด คือ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของ ดี อาร์ คือตอนนี้คือก๊อกมันไม่ทำงานนะ ก๊อกหนึ่ง เติมไปก่อน คือปกติน้ำมันนี้ก็ใช้ได้แต่ว่าหัวนี้มันหัก หัวของกระเป๋าไอ้น้ำมันของทูราเทคมันหักแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำมันไว้ บันเทิงเลยดีนะ ความโชคร้ายยังมีความโชคดีให้อยู่เสมอ เรียบร้อยเดินทางต่อนะฮะ